สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าสองสามสี่บารมีบอนบอนสีบอนด่างบอนป้ายสวยๆมาเลยจ้าพี่ๆค่าจะส่งห้าสิบบาทเนาะแต่ถ้าครบสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าบอนด่างบอนป้ายสวยๆมาแล้วจ้าด้านนี้มหาชัยจ้าพี่ๆ เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวป้ายสวยๆเข้มเข้มแจ่มแจ่มมหาชัยกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบครับผม นี่ฟอร์มกระถางหก ต้นโตโต ป้ายสวยหน้าเข้มชัดๆนะพี่มหาชัยเนาะสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้เสน่ห์ดารา แบ่งต้นนี้ครับพี่เสน่ห์ดาราเนาะเสน่ห์ดาราด่างสวยหลอดใหม่เลิศครับพี่หลอดใหม่เลิศด่างสวยด่างสวยกระถางหกล้นๆเสน่ห์ดาราสามร้อยห้าสิบจ้ะฟอร์มนี้ไซส์นี้เลยหกนิ้วล้นๆต้นโตๆหลอดใหม่ไม่รู้ นี่ ด่างสวยมาเลยจ้ะหลอดใหม่เสน่ห์ดาราเนาะสามร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วสวยๆจ้ะ ด้านนี้มีดารานพรัตน์ป้ายลึกแบ่งตัวนี้หนึ่งต้นครับพี่กระถางหกนิ้วดารานพรัตน์เนาะ ป้ายลึกป้ายสวยป้ายแจ่มสี่ร้อยห้าสิบจ้ะดารานพรัตน์ ต้นนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจัดสุดจัด นี่ป้ายอย่างลึกนะป้ายอย่างลึกนะพี่ดารานพรัตน์เนาะต้นนี้กระถางหกกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วฟอร์มกำลังฟูฟอร์มกำลังฟู สวยๆจ้ะด้านในโน้นมีหยกจักรพรรดิครับพี่เอื้อมมาแล้วกันกระถาง ห้าจุดห้า หยกจักรพรรดิใบกลม ด่างเหลืองครับพี่ใบกลมด่างเหลืองเนาะหยกจักรพรรดิ นี่ต้นนี้สามร้อยห้าสิบจ้ะนี่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ด่างเด้อด่างออกมาเลยนี่หยกจักรพรรดิฟอร์ม กระถาง ห้าจุดห้า ล้นๆด่างเหลืองสวยๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วสามร้อยห้าสิบหยกจักรพรรดิใบกลมด่างเหลืองจ้า แล้วก็มีแบ่งดาราอันนี้เป็นดาราแผงนะพี่ดาราแผงผ่าจาก อ่าหน้าแม่ปกติได้หน้าแผงนะพี่จะออกใบ ป้อมๆออกกลมแล้วต้นนี้เนาะ แผงมาได้ต้นเดียวเดี๋ยวผมให้ดูหน้าปกติอันนี้อันนี้มันจะเบิ่นออกเขียวๆด้วยนะพี่เนาะเขียวๆแล้วก็ใบออกจะกลมๆป้อมๆเนาะดาราหน้าปกติจะเป็นแบบนี้ครับพี่ให้ดูก่อน เขาจะเป็นใบยาว ใบยาวแล้วก็อ่าป้ายชมพูเนาะ พื้นใบแดงใช่ไหมพี่ป้ายชมพูอันนี้คือดาราหน้าปกตินะครับพี่ หน้าปกติเนาะจะแบบใบใบออกยาวๆแล้วก็ให้ดูต้นนี้นี่หันกลับมาดูต้นนี้ครับพี่ แผงจ้ะ ใบปมใบใบไม่ไม่ใบปม ใบกลมออกป้อมๆแล้วก็จะออกป้ายเขียวๆนะพี่เนาะต้นนี้แผงกระถาง หกจุดห้า นิ้วครับพี่ หกจุดห้า นิ้วกระถางใหญ่ๆเลย หกจุดห้า นิ้วโลนต้นนี้แบ่ง หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทดารานพรัตน์แผงนะครับพี่ดารานพรัตน์ผ่าแผงเนาะ ใบกลมป้อมด่างออกเขียวๆแล้วก็คือป้ายแจ่ม ตัดกับสีใบดีมีต้นเดียวครับพี่มีต้นเดียวเนาะแผงได้ต้นเดียวต้นนี้กระถาง หกจุดห้า นิ้ว ดารานพรัตน์ แผงสวยครับผม อ่ะต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรเดี๋ยวจัดให้แบบแพ็คคู่เลยนี่หน้าชมพูส้มนะพี่ชมพูเข้มๆเนาะแล้วก็ อ่าใบนี้เปิดด่างส้มเลยจะมีส้มแบบส้มอมทองหน่อยๆมีสองต้นในกระถางนะครับพี่คุ้มๆต้นนี้กระถาง หกนิ้วมณีล้อมเพชร แพ็คคู่แพ็คคู่สี่ร้อยห้าสิบจ้ะหน้าชมพูส้มทอง มณีล้อมเพชรแพ็คคู่ต้นนี้กระถางนี้คุ้มๆจ้ะ นี่ขึ้นมาสองต้นคู่เลยฟอร์มกอครับพี่ฟอร์มกอเนาะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอกัน สวยๆมณีล้อมเพชร แล้วก็มีหนุมานประสานกายครับพี่ต้นนี้ละกันใบสวยป้ายสวยฟอร์มกระถางหกนิ้วหกนิ้วหนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้ะ ฟอร์มหกนิ้วไซส์ใหญ่นะพี่ไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่นี่ ป้ายแบบว่าป้ายทุกใบเลย ต้นนี้ก็แจ่มต้นนี้ก็แจ่มหลอดใหม่ หลอดใหม่พี่ดูอันนี้ดูได้จากหลังใบเลยนะพี่เนาะหนุมานประสานกายเนาะป้ายไม่ป้ายเนาะ ต้นนี้หนุมานประสานกาย สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทต้นนี้หลอดใหม่เลิศหลอดใหม่เลิศนี่สวยครับ ต้นนี้จะพี่ลูกไม้ใบหอกลูกไม้ผ่าใบหอกด่างม่วงนะพี่ลูกไม้ใบหอกเนาะลูกไม้ผ่าแยกหน่อใบหอกด่างม่วงสวยๆจะพี่กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบจ้ะ ลูกไม้ใบหอกผ่าแยกหน่อแล้วนะพี่ตัวนี้เป็นผ่าแยกหน่อนะครับด่างม่วง สวยๆฟอร์มหกนิ้วสามร้อยห้าสิบ เทพบรรพตครับพี่เทพบรรพตไม้หน่อโตไวสวยเช่นกันต้นนี้ไม้หน่อนี่ใบใหม่เปิดมา ชมพูตัดเขียวแจ่มๆครับพี่ตัวนี้ไม้หน่อสองร้อยห้าสิบจ้ะเทพบรรพตไม้แยกหน่อสวยๆโตไวกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะต้นนี้กระถางหกนิ้วแล้วก็มีเพชรยอดปราสาทเป็นบอนกาบเช่นกันครับพี่เพชรยอดปราสาทสองร้อยห้าสิบบอนกาบแดง บอนกาบแดงบอนกาบแดงโตมาสวยมากครับพี่กระถางหกนิ้วเช่นกันเพชรยอดปราสาทครับพี่แล้วก็มีอ่าต้นนี้ เป็น ไม้เขียว เขียวป้ายแดงแบบนี้นะพี่อันนี้ใบล่างนี่ใบล่างผมเด็ดทิ้งเขียวเขียวป้ายแดงแบบนี้ชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณครับพี่บอนเก่าบอนเก่าเป็นบอนอ่าตระกูลตับยักษ์ตระกูลตับยักษ์นี่ ท้าวเวสสุวรรณอันนี้ฟอร์มกอนะพี่สองต้นเนาะผมปลูก ผมปลูกสองต้นในกระถางสองต้นในกระถางรวมกันให้ดูแบบนี้นี่พี่ นี่กระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วเนาะ นี่ เริ่มเปิดป้ายเขียวแดงตัดกันมาแล้วครับพี่ ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณต้นนี้ เอาอ่าสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่ฟอร์มกอกระถางหกนิ้วท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเนาะ บอนสีตระกูลตับยักษ์ตับยักษ์ สองต้นในกระถางเลยสองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว สวยๆจ้ะ ต้นนี้จ้าพี่ๆนะเมืองนนท์หน้าชมพูทองต้นใหญ่ไซส์กระถางหกนิ้วนะครับปีหน้าด่างชมพูสวยเข้มมากใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่เปิดหน้าทองมาแล้วจ้าแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วเนาะนู่นหลอดใหม่เดี๋ยวนะเห็นไหม สะท้อนแสงนะอ่ะหลอดใหม่ปิ่มมาแล้วจ้ะพี่หลอดใหม่ปิ่มแล้วนี่ไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยณเมืองนนท์หน้าชมพูทองเดี๋ยวผมยกให้ดูพี่กระถางหกนิ้วนี่ นี่ไซส์ใหญ่ต้นโตลงกระถางสิบได้เลยครับพี่ลงสิบได้เลยผมก็ว่าจะเอาไป up แล้วนะต้นนี้ต้นนี้ขอห้าร้อยบาทแล้วกันครับพี่ห้าร้อยบาทณเมืองนนท์ใหญ่หน้าชมพูทองนี่ต้นใหญ่ๆครับพี่อันนี้กระถางหกนะพี่ หกนี่คือ กระถางนี่คือเล็กไปแล้วอันนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่หน้าสวยๆจ้ะ นี่ณเมืองนนท์หน้าชมพูทอง ไซส์ใหญ่ห้าร้อยบาทแล้วครับพี่ต้นนี้เนาะสวยๆเลยสวยๆเลยแล้วก็มีลูกไม้ผ่าครับพี่ต้นนี้สองร้อยบาทจ้าลูกไม้ผ่าหน้าชมพูทองเนาะใบใหม่ใบนี้ใบตรงกลางเหลืองทองมาเลย ลูกไม้ผ่า ด่างสวยสองร้อยบาทจากต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอ่าแล้วก็มีรัตนรุ่งโรจน์นะครับต้นนี้ ชมพูทองใบใหม่เปิดหน้าทองสวยๆจากรัตน รุ่งโรจน์สามร้อยห้าสิบจ้ะนี่ หน้าชมพูทองสวยๆนะพี่รัตนรุ่งโรจน์เนาะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบครับพี่พี่ ฟอร์มนี้แล้วก็มีรัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองจากใบนี้ใบใหม่ล่าสุด เปิดหน้าด่างแดงทองมาเลยสวยๆฮับครึ่งฮับครึ่ง นี่รัตนรุ่งเรืองนะครับ รัตนรุ่งเรืองสามร้อยห้าสิบ ด่างสวยๆใบใหม่ฮาร์ปครึ่งหน้า ชมพูทองเข้มๆสวยๆจ้า อ่ามหาราชมหาราชครับพี่มหาราชตัวนี้ฟอร์มใบดกกระถางหกนิ้วปกคลุมปกคลุมดกๆเลยปกกระถางหกครับพี่สองร้อยห้าสิบจ้ะมหาราช เขียวตัดชมพูชมพูตัดเขียวสวยๆใบดกมากครับพี่มหาราชเนาะหกนิ้วหกนิ้ว สองร้อยห้าสิบจ้ะแล้วก็มีอ่า ต้นนี้เพชรพระนครเพชรพระนครผมขออนุญาตเด็ดใบรากที่เขาทิ้งก่อนเนาะเอาให้เหลือแต่ ใบปกติใบดีอ่ามันจะมีใบล่างๆทิ้งไปหน่อย เพชรพระนครสี่ร้อยบาทจ้ะใบนี้ เปิด ชมพูทองฮาร์ปครึ่งอันนี้จะออกไปทางหน้าแผงหน่อยนะพี่เนาะออกไปทางแผงแหละเพชรพระนคร แผงแต่เป็นแผงสวยจ้ะพี่หน้าชมพูทองใบใหม่เปิดฮาร์ปครึ่งสวยๆสี่ร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่ นี่เห็นปลายหลอดแล้วด่างออกมาเลยนะด่างออกมาเลย ด่างสวยออกมาเลยน่าจะเหลืองทองแน่นอนครับพี่หลอดใหม่หลอดใหม่ แล้วก็บัวสว่านจ้าต้นนี้ป้ายทุกใบไม่มีหลุดแม้กระทั่งหลอดหลอดใหม่ก็ป้ายออกมาเลยครับพี่บัวสวรรค์เนาะถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกกันบัวหิมะ ไม่ป้ายก็ไม่สวยใช่ไหมจ๊ะพี่ต้องป้ายเนาะบัวสวรรค์สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับผม นี่ป้ายสวยๆหลอดใหม่ก็ป้ายรับประกัน confirm confirm จ้ะต้นนี้มณีเมฆราบอนกาบด่างชมพูกันหน่อย มณีเมฆราครับพี่หกนิ้วมณีเมฆราหกนิ้วเนาะสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ มณีเมฆราด่างมณีเมฆราด่างอายกให้ดูเนี่ย มณีเมฆราด่างครับพี่ ยกหลบแดดกันหน่อยเดี๋ยวเวลาแดดส่องก็จะประมาณนี้ไม่รู้ว่า อ่าจะเห็นชัดกันหรือเปล่านะพี่เนาะแต่ในกล้องมันจะจางๆหน่อยแต่ต้นจริงสวยมากจ้ะพี่ นี่โดนแดดแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าสีด่างมันจะ drop หรือเปล่า แต่ต้นจริงด่างเข้มมาก วันนี้เมฆราสี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับกระถางหกนิ้วบอนกาบด่างชมพูสวยๆ อ่าเจอน้ำเมืองโนนใหญ่อีกหนึ่งต้นครับพี่หน้าชมพูทองสวยๆเนาะนี่ใบล่าสุดผมให้ดูเลยใบนี้ใบนี้ใบนี้ใบล่าสุดชมพูทองออกมาสวยๆครับพี่น้ำเมืองโนนไซส์ใหญ่หกนิ้วเช่นกันยกให้ดูจ้ะพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันนะพี่ห้าร้อยบาทเนาะต้นที่สองเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งณเมืองนวลใหญ่ หกนิ้วหกนิ้วลงสิบได้สบายครับพี่หน้าชมพูทอง สวยๆแบบนี้จ้ะต้นที่สองหน้าเมืองนนท์ใหญ่ต้นที่สองห้าร้อยบาทครับพี่ ไม้ใหญ่สวยๆเข้มๆคัดแต่หน้าคัดแต่หน้าสวยให้เพราะหน้าไม่สวยเป็นดงครับพี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปสักคลิปหนึ่งเดี๋ยววันไหน อ่า ว่างๆเดี๋ยวจะพาไปชมข้างรั้วเยอะจัดผมบอกเลย <laughs> ผมไปโรยไปหว่านมาเยอะจัดครับพี่บอนที่มันแบบว่า เขียวๆมั่งแล้วก็เผือกตายมั่งนะพี่เพราะไปหว่านใหม่มันก็ขึ้นมาแต่ก็ นั่นแหละเป็นดงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมนะพี่วันไหน วันไหนทำคลิปทำคลิปพาทัวร์รอบบ้านเลยอ่ะตัวนี้ โวเคโนโวเคโนสวยใหญ่กระถางอ่าหกนิ้วหกนิ้วนี่จ้ะพี่ไซส์นี้โวเคโนใหญ่ นี่ แดงสวยๆด่างแดงสวยๆเลยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะโวเคโนใหญ่สี่ร้อยห้าสิบ สวยๆไซส์ใหญ่ล้นกระถางหกจัดจัดโดล้นกระถางหกจัดจัดต้นนี้ ใหญ่และสวยมากให้พี่ดูดำแดง ดำแดงตัดกันแบบเข้มๆเลยดำแดงตัดกันเข้มๆเลยโวเคโนใหญ่เนาะแล้วก็มีราศีมีนจ้า ราศีมีนจากพี่ต้นนี้สวยๆ ตับ อ่าบอสกาบตับราศีหนึ่งในสิบสองราศีราศีมีนนะครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะห้าร้อยบาทราศีมีน ต้นนี้ใบล่าสุดใบนี้ฮาฟครึ่งฮาฟครึ่ง ราศีมีนสวยๆนี่ แล้วก็ อ่า มีบัวสวรรค์ตรงนี้ครับพี่บัวสวรรค์อ่ะเป็นต้นที่สองแล้วกันบัวสวรรค์ต้นที่สองจากต้นที่สองเนาะคือเป็นละต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นที่สองกระถางหกนิ้ว สามร้อยบาทจ้ะป้ายสวยๆป้ายเข้มๆเช่นกันใบนี้ใบใหม่ล่าสุด บัวสวรรค์พื้นใบนี้ออกชมพูนะพี่เนาะพื้นใบออกชมพูแล้วก็ป้ายชมพูเลย นี่สวยเข้มเลยต้นนี้บัวสวรรค์ต้นที่สองสามร้อย บาทจ้ะแล้วก็มีมหาราชมหาราชอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันมหาราชใหญ่หกนิ้ว สองร้อยห้าสิบครับพี่มหาราชเนาะมหาราชใหญ่ หกนิ้วล้นๆไซส์ใหญ่ป้ายสวยมณีมรกตจ้ามณีมรกตมณีมรกตต้นนี้ หน้าด่างสวยๆมณีมรกตจะหมดรุ่นแล้วนะจ๊ะพี่มณีมรกตเนาะด่างสวยๆแบบนี้มีไม่กี่ต้นแล้วจะหมดรุ่นแล้วจะหมดรุ่นแล้วเพราะว่าส่วนมากจะไม่ด่างหรือถ้าด่างก็คือเผือกไปเนี่ยด่างก็เห็นแบบนี้แทบจะหมดแล้วสามร้อยบาทจ้ะพี่มณีมรกตกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่ฟอร์มสวยหน้าสวยด่างสวยจ้ะสามร้อยบาทมณีมรกตชมพูเหลืองเนาะ อ่ะแล้วก็มีต้นนี้ อ่าเพชรไอ้ <laughs> มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรสตันเรื่องชื่อนิดนึงครับพี่สตันเรื่องชื่อ นี่เซียนไงเซียนไงป้ายชื่อไม่เสียบ <laughs> คำนวณคำนวณอ่าสมองคำนวณผลแป๊บหนึ่งครับพี่คำนวณผลแป๊บหนึ่งนะมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะจ๊ะพี่หน้าดั้งเดิม original ตัวนี้หลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้วครับผมหน้าเดิมหน้าด่างชมพูนะครับพี่ตัวนี้มณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบจ้ะหน้าเดิมกระถางหกกระถางหกกระถางหกล้นๆกระถางหกนิ้ว หน้าดั้งเดิม original สวยๆจ้า ตัวนี้พรหมพิมานจ้ะพี่พรหมพิมานฟอร์มกอเนาะพรหมพิมานสวยเข้มฟอร์มกอกระถางหกนิ้วอันนี้ผมปลูกรวมนะพี่ปลูกรวมเนาะสองต้นในกระถางสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วแล้วก็คัดแต่ต้นที่เขาป้ายด้วยนะใช่พี่ถ้าไม่ป้ายเขาก็จะเป็นพื้นใบแบบนี้ทั้งใบใช่ไหมอันนี้คือป้ายคัดแต่หน้าป้ายสวยมาด้วยแล้วก็เลี้ยงรวมฟอร์มกอกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทจ้ะพรหมพิมาน สำหรับใครที่อยากอ่าเลี้ยงไม้ฟอร์มกอเนาะสวยๆนะพี่ก็กระถางหกถ้าใหญ่กว่านี้ก็เอาไป up ได้ครับพี่ใหญ่กว่านี้ก็ลงกระถางสิบกระถางสิบสองได้สบายครับพี่หรือจะลงโอ่งโอ่งมังกรโอ่งดินอะไรก็ว่าไปนะพี่เนาะไซส์ใหญ่ๆ อันนี้ล้นกระถางหกเลยสองร้อยบาทจ้ะพรหมพิมานฟอร์มกอกระถางหกนิ้วสองต้นในกระถางเป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่ขึ้นให้เผื่อเลือกขึ้นให้เผื่อเลือกต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งแล้วต้นนี้ ต้นที่หนึ่งแล้วก็อ่าเป็นต้นนี้ละกันต้นที่สอง นี่ ป้ายสวยฟอร์มใหญ่ๆครับพี่ ฟอร์มใหญ่ๆเลยหกนิ้วล้นๆพรหมพิมานสองร้อยฟอร์มกอต้นที่สองจ้ะต้นที่สอง แล้วก็พรหมพิมานฟอร์มกอ ต้นที่สามต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ดีกว่านี่ต้นที่สามต้นที่สามเดี๋ยวนะใหญ่เลย นี่ต้นนี้ <laughs> นี่ต้นที่สามจ้ะใหญ่ๆสองต้นในกระถางเช่นกันครับพี่สองต้นในกระถางเช่นกัน นี่แล้วก็ป้ายสวยด้วยพรหมพิมาน นี่หน้าเข้มๆเลยต้นที่สามฟอร์มกอต้นที่สามครับพี่พรหมพิมานหกนิ้ว ฟอร์มกอสองร้อยบาทด้านนี้เยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวันครับพี่เยี่ยมตะวัน ไม้มีแข้งพื้นใบเขียวป้ายแดงเนาะอันนี้มีหน่อด้วยน้องมีหน่อด้วยนะจ๊ะ มีหน่อด้วยกี่หน่อเนี่ย นี่ครับพี่หน่อน่าจะ สองหน่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่แต่อย่างน้อยหนึ่งแน่นอนแต่อีกใบอีกใบนึงอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นหน่อที่สองหรือเปล่าเนาะนี่หน่อป้ายด้วยเนาะหน่อป้ายด้วย นี่ไม้มีหัวมีหน่อต้นนี้ เยี่ยมตะวัน อ่ะร้อยห้าสิบพอครับพี่ต้นนี้ร้อยห้าสิบ จัดโปรราคาดีราคางามอ่าเยี่ยมตะวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมหน่อเลยกระถางหกนิ้วต้นนี้ มีต้นเดียวนะครับพี่มีต้นเดียวมีต้นเดียวมีต้นเดียว นี่ต้นแม่พร้อมหน่อเลยหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครไวใครได้แล้วกัน <laughs> ใครไวก็ได้แล้วกันอ่ะแล้วก็มี ต้นนี้ไม้แยกหน่อมะนีจันจ้ามะนีจันด่างสวยเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆนะพี่เม็ดชมพูมาแล้วแจ่มๆสวยๆเลยไม้หน่อกระถางหกนิ้ว มณีจันจ้ะมณีจันสามร้อยบาทครับพี่ไม้แยกหน่อมณีจันเนาะ ด่างสวยๆเม็ดหวานๆจ้ามณีจันมณีจัน สามร้อยบาทไม้หน่อด่างสวยโตไวจ้ะพี่พี่ ถัดมาทางด้านนี้เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่าอันนี้เป็นต้นที่สามรายการลูกไม้ผ่าต้นที่สามสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับ นี่หน้าขาวชมพูนะพี่ใบใหม่ใบนี้ ใบใหม่ จะออกเอ่อเขียวเลมอนออกอมเหลืองๆนะพี่เนาะจะออกไปทางนี้ ออกไปทางเขียวเลมอนเหลืองๆจางๆแล้วก็ออกเขียวเลมอนสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วลูกไม้ผ่าต้นที่สามจ้ะ ต้นที่สามเนาะ ด้านนี้มณีเจ็ดแสงครับพี่ มณีเจ็ดแสงมณีเจ็ดแสง มณีเจ็ดแสงไม้ด่างสวยครับพี่ออกกระดูกม่วงกระดูกม่วงแล้วก็ขอบใบชมพูอมม่วงแล้วก็เม็ดสีนะพี่มาเต็มเนาะด่างออกเหลืองและสวยๆต้นนี้กระถางหก ไซส์ใหญ่มณีเจ็ดแสง ต้นนี้ครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบมณี เจ็ดแสงไม้สวยๆของทางสวนนะพี่ฝากไว้ด้วยจ้ะมณีเจ็ดแสง มีเพชรเจ็ดสีแล้วก็ต้องมีมณีเจ็ดแสงเลยนะฮันแน่ สวยๆจ้าสวยๆจ้าต้นนี้ มณี เจ็ดแสงฝากไว้ด้วยครับพี่เก้าทับไม้นอเก้าทับไม้นอ หน้าเหลืองมาแล้วสวยๆครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะนี่ใบนี้เลยใบนี้ใบแยกดอกเก้าทับครับพี่กระถางหกกระถางหกสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เก้าทับไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ ด่างสวยโตไวด่างสวยโตไวหกนิ้วครับพี่หกนิ้วล้นๆเนาะ ไม้หน่อเก้าทับสองร้อยห้าสิบ ส่วนด้านนี้เพชร เพชรบ้านปทุมไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไม้หัวครับพี่อันนี้คือต้องบอกว่าไซส์แม่พันธุ์แล้วแหละใหญ่จริงอ่ะด้านข้างครับพี่ ด้านข้าง เพชรบ้านปทุม ไซส์ใหญ่ๆนี่ป้ายเจียมๆป้ายจัดสองร้อยห้าสิบนะพี่ไซส์แม่พันธุ์เลยไซส์แม่พันธุ์เลยต้นนี้ไม้มีหัวแล้วจ้ะ ไม้มีหัวแล้วนี่ ไม้สร้างหัวแล้วเรียบร้อยไซส์แม่พันธุ์เลยสองร้อยห้าสิบเพชรบ้านปทุมไซส์ใหญ่ใหญ่ไซส์ใหญ่ใหญ่ครับผมบิ๊กบึ้มเลยบิ๊กบึ้มเลย อ่ะเจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้วไซส์ใหญ่เช่นกัน ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันกระด่างหกนิ้วล้นเจ้าปอแก้วสามร้อยบาทนะครับพี่ด่างปลาคาร์ฟเนาะด่างปลาคาร์ฟด่างปลาคาร์ฟนี่ใบใหม่ ใบใหม่รอดใหม่มาแล้วจ้ะด่างปลาคาร์ฟออกมาเลยด่างปลาคาร์ฟมาเลย นี่ใบใหม่รอดใหม่นะจ๊ะพี่เจ้าปอแก้วสามร้อยบาทหกนิ้ว ล้นจัดไซส์ใหญ่เบคเบิ้มอ่า โอเคจ้าพี่พี่สองสามสี่บารมีบอนสนใจต้นไหนก็กริ้งกลางนะพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดน้องสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องในเด้อเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ